สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในสวนนะครับ มาสำรวจสวนหลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เข้ามาสำรวจในโซนที่เป็น ที่ผมปลูกแบบเป็นสวนผสมผสานนะครับ ว่า มีต้นไม้ มีต้น ลำไย ที่ โดนฝนเมื่อคืนนะครับ ตกหนักเนี่ยมีหักโค่นไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ ก็เป็นบรรยากาศ หลังฝนตกนะครับ ต้นไม้ในสวนก็สดชื่นกันเลย เป็นโซนที่ผมปลูก ต้นไม้แบบผสมผสานนะครับ เนี่ยก็จะมี ต้น มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ ตัวนี้เป็นต้นยางนา ต้นลำไยมีอยู่แล้วนะครับ กล้วยนะครับ กล้วยก็มี ตอนนี้เขากำลัง ตกเครือ หลายกอเลยครับ นู่นอยู่ไกลนะครับ ปลีเบ้อเร่อเลย ต้นนี้เป็นต้นโกโก้นะครับ โกโก้ ต้นพะยูงนะครับ ต้นพะยูงนี่3 ปีแล้ว นะครับปลูกพร้อมๆกับ ยางนานะครับยางนาก็3 ปี ตอนนี้ก็มะม่วงนะครับมะม่วง กำลังออก กำลังติดลูกนะครับ นี่ต้นนี้กำลัง ติดลูก ลูกเริ่มโตแล้วครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง เดี๋ยว เราจะได้ห่อ นะครับ เดี๋ยวผมหากระดาษมาห่อ ดูกล้วย ต้นนี้จะโค่น ทับ ต้นมะม่วงไหมเนี่ย เครือเขาใหญ่มาก นะครับเครือ โอ้นู่น มะม่วงลูกใหญ่ครับ นี่ ลูกโตแล้วครับ ต้องหากระดาษมาห่อได้แล้วนะ อันนี้ ต้นนี้เป็น น่าจะเป็นเขียวใหญ่นะครับ เขียวใหญ่ ติดดอกปีแรกนะครับ มีอยู่3ต้น เขียวใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สระน้ำนะครับ แต่ชอบมะม่วงต้นนี้มากเลย ลูกใหญ่ สงสัยจะติดก่อน ดกๆอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะสลัดลูกเนาะ เนี่ยลูกเหลืองๆอย่างเงี้ย ผมว่าเขาน่าจะสลัดลูก กองอยู่กับพื้นก็มีนะครับ โอเคก็ไม่มี ต้นไม้ ที่หักโค่นเนาะ เมื่อคืนเนี่ยฝนมันตกหนักจริงๆ ดู กิ่งลำไยผมมัน หนักน้ำนะครับเอ็นลงมา ติดพื้นเลย มีกล้วยดำครับ กล้วยหอมดำ นี่ ดำปีเลย กอไผ่ก็คงจะได้แตกหน่อแล้วครับ ได้น้ำฝนแล้ว โอเค ก็ ต้นไม้ สดชื่นหลังจาก ได้น้ำฝนนะครับ แล้วก็ ไม่มี ต้นไม้ต้นลำไยหักโค่นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ